สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ทางร้านนะคะจะมาแนะนำการเล่นหัวตุ๊กตานะคะที่ทางร้านได้เปิดพรีไปนะคะ ก็ให้ลูกค้านะคะได้มีแนวทางเล่นนะคะ ในราคาที่ไม่แพงนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท แล้วก็ทางร้านนะคะ ยังเห็นว่าหัวศีรษะนี้ เพื่อนๆนะคะยังสามารถไปฝึกการรีรูทผมได้นะคะ ก็คือการจิ้มผมบน หัวน้องได้เลยนะคะ ก็จะคล้ายๆกับหัวบาร์บี้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการฝึกฝีมือในการ ทำผมตุ๊กตานะคะสำหรับผู้ที่ไม่ถนัด เราก็ยังสามารถหาวิกนะคะ ขนาด ห้าถึงหก นิ้ว ขนาด yellow นะคะ เน็ตที่ใช้นะคะ ควรเป็นเน็ตแบบผ้า เพราะว่ามีความยืดหยุ่นในการรัดที่ท้ายทอยของหัวนะคะ ก็ขนาด ห้าถึงหก นิ้ว หรือไซส์ lati yellow นะคะ หรือเพื่อนๆมีวิกนะคะ ที่ใช้กับตุ๊กตาลิฟดอลนะคะ ซึ่งเป็นตุ๊กตารุ่นเก่า อันนี้นะคะ ก็จะมีความกระชับในการใส่ เพราะว่าเขาเป็นแคปพลาสติกนะคะ ลักษณะของวิกนะคะ ก็จะประมาณตามภาพเลยค่ะ เป็นแคปพลาสติกนะคะ แล้วก็เส้นผมมีการ คล้ายๆนะคะ เรียกว่าถักมานะ เวลาใส่ก็จะกระชับ แล้วก็ไม่หลุดร่วงง่ายด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองใส่กันดูนะคะ ว่ามันจะพอดีไหมนะคะ สำหรับแอนนะคะ แอนคิดว่ามันกระชับดีค่ะ ไม่หลุดง่ายนะคะ เล่นง่าย จะให้ดีนะคะ ก็ควรหาสีที่เข้มๆกว่านี้นะคะ เดี๋ยวจะลองใส่อีกวิกนึงนะคะ เป็นวิกแข็งนะ วิกแข็งนะคะ เวลาใส่ก็ใส่ง่าย แต่ว่ามันจะหลุด ก็หาวิธีนะคะ อาจจะใช้ซิลิโคนแคปนะคะ ช่วยในการยึด ก็เพื่อนๆลองดูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแอนจะมาทำวิธีการใส่ร่างนะคะ แอนจะนำ body ลิกานะคะ มาให้เพื่อนๆดูเป็นตัวอย่าง ดึงหัวของ body ออกนะคะ พอเราแกะออกมานะคะ ตรงคอก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ปลายก็จะคล้ายๆกัน เราจะนำหัวนะคะที่เราอยากใส่ นำมาวัดขนาดกันก่อนนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเดือยของ body นะคะ ใหญ่กว่ารอบคอนะคะ ถ้าเป็นลักษณะตามภาพนะคะ เราก็ต้องมีการดัดแปลงที่คอเพิ่มนะคะ เดี๋ยวแอนจะลองกับ body อื่นดูนะคะ อยากได้ body เล็กๆค่ะ แอนได้สั่ง body บาร์เบอรี่มานะคะ ราคาประมาณ เจ็ดสิบ บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันค่ะ ก็ลองใส่ดูแล้วนะคะ ปรากฏว่าใส่ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการใส่นะคะว่าควรทำอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็นำหัวบาร์เบอรี่ออกจากร่างนะคะ แล้วก็นำร่างมาวัดกับหัวที่เราต้องการจะใช้งาน เราจะเห็นได้ว่านะคะ ระหว่างหัวกับปลายของ body นะคะ เมื่อเรานำมาวัดแล้วนะคะ เราจะเห็นได้ว่าใกล้เคียงกันนะคะ เราก็แค่ขลิบรูด้านในให้ขยายออกนิดนึงนะคะ แค่การขลิบนะคะ ไม่ใช่การคว้านหรืออะไรนะคะ แล้วลองยัดเข้าไปประมาณตามภาพเลยค่ะ ก็สามารถนำมาเล่นใส่ชุดใส่เสื้อผ้าได้ตามปกตินะคะ ฝากขอบคุณนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอนในการทำคลิปถัดไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ